อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั้ลลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้
ห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อคลิปนี้เราจะมาสอนเต้นเพลงหญิงหลั่นล้านะคะก็มีทั้งหมดสี่แบบตามเดิมนะมาเริ่มเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับโอเคท่าแรกยกมือ ข้างขวาขึ้นมาห้าหกเจ็ดแปด อ่ะ มือขวาขาขวาบิดมานับหนึ่งสองขอใหม่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่เอาใหม่นะสามและสี่คือช้าช้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกก็ใช้แขนข้างซ้ายพร้อมกับขาลง turn mambo turn ห้าหกช้าช้าเจ็ดและแปดอ่ะเอามารวมกันนะคะหนึ่งแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดขออีกนิดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมมาก ดีจับผักครับ เย่ขอใหม่ครับอีกครั้งนึงค่ะห้าหกเจ็ดนับหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดต่อไปแปดที่สองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองช้าช้าขึ้นหน้ามาแล้วก็ตามด้วยแปดสามยกขึ้นสี่เอาใหม่นะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่โอเคต่อไปขาข้างซ้ายช้าช้าช้า ห้าและหกเจ็ดแปดโอเคเอามา แปดที่สองอย่างเดียวห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสวยมากแปดที่หนึ่งและแปดที่สองรวมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสาม ห้าและหกเจ็ดโอเคสวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมกันนับเองนะคะสมาชิกขาพี่ยักษ์นับนะคะห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปด
อ่าค้างไว้ค่ะอ่าลงไปนะคะอ่าต่อไปเอามือลง ถอยหลังนะคะน้ำหนักขาข้างขวานะข้างขาข้างหลังไปนับ หนึ่งสองสามยกขาแล้วนะถอยข้างซ้าย สี่ห้าหก ถอ ข้างขวา เจ็ดแปดโอเคนับใหม่พร้อมกันยกเท้าขวาขึ้นมาห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเอาใหม่นะอีกรอบหนึ่งห้าหกเจ็ดนับหนึ่งสองสาม ห้าหก อ่ะแปดที่หนึ่งแปดที่สองแปดที่สามรวมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสาม ห้าและหกเจ็ดและหนึ่งสองสามและห้าหกเจ็ดอ่าโอเคอีกรอบหนึ่งค่ะสวยๆนับดังๆห้าหกเจ็ดมา
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สวยโอเคครับนะต่อไป ใช้ส้นเท้านะครับเคาะด้านหน้าสามครั้งหนึ่งสองสามยกสี่เอาใหม่นะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่อ่ะคราวนี้นะคะจังหวะที่หนึ่งสองสามนะครับไหล่ขยับด้วยห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามจังหวะที่สี่ สี่ยกแขนขึ้นเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่โอเคครั้งหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดครับหนึ่งสองสามสี่ถอยหลังห้าหกเจ็ดแปดโอเคย่ำด้านหลังสองครั้งหรือลงสะโพกนะรวมกันทั้งหมดสี่แปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสาม ห้าและหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเมื่อครบแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนทิศทางเป็นทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ขออนุญาตเต้นข้างหลังเลยนะครับหันหลังไปจ้า อ่ะทิศด้านหลังเลยนะพร้อมกัน ต่อเนื่องเลยนะสี่แปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เปลี่ยนทิศทางโอเคอันนั้นต่อมานะครับโอเคยังไงก็เราลอง เต้นไหนไม่ทันวนดูซ้ำๆนะคะ Nansis Studio ขอบคุณมากค่ะฝากไว้กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เย้